เถาหม้อเถาหม้อผมเท่าเท่าศีส,สกากใบใบหรือใบหมอ้อคิ้วมักมักหรืองังเจงงังเจงหมักชี่หมอ้อหมักชี่หมอ้อขนตาพีพีจมูกชุยชุยปากมิงมิง หน้าจื้อตตจือ้อตตหูอังอังคอเอาเล่งเอาเล่งลำคอแอะไห้แอะไห้คางจิลิ้นแกแกเหลอขี้ขี้ฟันผีคางผีคางรูจมูกชุยตุงชุยตุง ริมสีปากคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพิ่มเติมเพื่อสื่อสารในชีวิตประจําวันตอนนี้เราจะมีคอร์สเรียนภาษาแต้จิ๋วแบบตลอดที่นะคะมีการเรียนสดอาทิตย์ละ2ชั่วโมงใครที่สนใจสามารถพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้หรือทักเข้ามาได้เลยนะคะ